ปฏิบัติการสุดระห่ำกระชากใจกำลังจะเริ่มต้น
ไฉไล ไฉไล ไฉไล
ปฏิบัติการ
มันเป็นศัพท์ทับตายตัวอยู่แล้วของผู้หญิงเนี่ยถ้าสวยเขาก็บอกไฉไล ไฉไลเป็นหนัง action comedy เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่เป็นสายลับ
โป๊ยเซียนโป๊ยเซียน หน้าโรงเรียนเรียบร้อย กุหลาบเรียกหน้าวัวกุหลาบ กุหลาบไหนอะ
สืบที่จะช่วยเหลือการคืนสมดุลให้กับธรรมชาติเพราะว่ามันจะมีลูกแก้วอยู่ลูกหนึ่งเป็นไข่มุกถ้ามันอยู่ในที่ร้อนมากๆมันก็จะระเบิดมันจะต้องอยู่ใต้ทะเลของมันแล้วก็เปรียบเทียบเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องอยู่ที่ของมันถ้าเราเอาขึ้นมามันอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสื่อไปทางนั้นมากกว่า
Action!
ผู้กำกับคิวบูของเราก็พี่พยัคฆ์รามบคินมาช่วยเรื่องกำกับคิวบูเขาให้เขาดีไซน์ท่าดีไซน์ออกมาเราก็แค่ดูว่าเราจะเอาไหมแต่เราก็จะคิดมุกคิดเรื่องคิดอะไรของเราไปแต่พี่ก็จะคิดดีไซน์ว่า แต่งผ้าขนหนูสู้กันผ้าขนหนูพันอะไรเงี้ยก็เสนอไอเดียเข้าไป
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เล่นเป็น กุหลาบค่ะแต่ว่าในเรื่องเนี่ยเพื่อนจะเรียกว่าโรส character เป็นผู้หญิงหวานซ่อนความดุร้ายนิดหน่อยแล้วก็จะมีห้าวๆออกมาเวลาที่โมโห แต่ถ้าไม่โมโหใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยจะเป็นคนอ่อนหวานนุ่มนวลแล้วก็ชอบแต่งตัว
ส่วนเธอกุหลาบเป็นแม่ค้าขายของหน้าโรงเรียน
ไฮโซอย่างหนูเนี่ยนะคะจะเป็นแม่ค้า
โอ้โหสาวบางโพ อ่ะแล้วแต่เธอแล้วกัน อยากทำอะไรอยากขายอะไรก็ทำมา แต่ขอให้อยู่หน้าโรงเรียน
ค่ะ ฉากปลอมตัว เป็นคน ชอบความสวยก็จะต้องแบบ ปลอมเป็นลิโกผู้หญิงใส่ตุ้มหูใหญ่ๆแล้วก็ใส่ชุดแล้วก็ทาตัวเป็นสีแทนแทนแบบแทนมากๆอ่ะแล้วก็จะ ขับรถสีแดงอะไรเงี้ยที่แบบเวอร์ๆเลยอย่างเงี้ย ฉากแบบรถชนกันอะไรเงี้ยก็คืออีกฝ่ายหนึ่งต้องการหนีอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องการดักในเมื่อทางไอ้ฝ่ายเนี้ยไม่ยอม เราก็ต้องขับรถเพื่อจะชนเขาให้เขาจอดให้ได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นการขับรถเข้าหากันแบบนี้
Action!
เป็นช็อตจริงๆที่เกิดขึ้นเป็นเหมือนเป็นอุบัติเหตุแต่ว่าได้ภาพสวยกลับมา
กระแตสุภสรมงคลค่ะรับบทเป็นดอกบัวค่ะ คือก่อนหน้าที่จะมาถึงแดนเนรมิตก็จะมี ไป เราก็พูดคุยกันในห้องนอนตามภาษาผู้หญิงเสร็จแล้วก็มีผู้ร้ายเข้ามาบุกมาตอนนั้นเราก็เลยกระโดดลงสระว่ายน้ำในบ้านของไฉไล พอกระโดดลงปุ๊บเนี่ยก็จะไปดูที่แดนเนรมิต ก็จะไปบู๊กันต่อที่นั่นก็จะมีนักฆ่าทั้งหมด5ชาติของกระแตก็จะเป็น ของญี่ปุ่นค่ะ เป็นครั้งแรกที่ขึ้นสลิงแล้วก็พอขึ้นแล้วเนี่ย ต้องตีลังกาพอถ่ายจริงๆมันเทคเพราะว่าเรื่องกล้องเรื่องอะไรหลายๆอย่างมันเทคแล้วก็เลยตีลังกาหลายรอบพอหลายรอบปุ๊บเริ่มมึนพอตีปุ๊บหัวไปโขกกับ เป็นบัวของ ที่แดนเนรมิตอะค่ะก็ มึนแบบมึนแบบพี่ขอพักแป๊บนึงอะไร
เฮ้ย เสือเข้าถ้ำแล้ว ไหนดูดิ กัด ไหนบอกไม่สนใจเขาแล้วไง
ค่ะสวัสดีค่ะนุ้ยเกษรินเอกวัฒน์กุลค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็รับเป็น1ใน5สาวไฉไลนะคะเป็นดอกโปยเซียนค่ะ เป็นสาวที่มีความถนัดในเรื่องของศิลปะป้องกันตัวทุกอย่างเลยทั้งกังฟูเทควันโดอะไรด้วยแล้วก็ ถ้าพูดถึงเรื่องของแอคชั่นก็จะเป็นหนักมาที่นุ้ยเหมือนกันค่ะ ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วคือเห็นทีม stunt อยู่ใกล้ๆ แล้วก็เห็นทีมงานรออยู่เนี่ยแล้วก็คิดว่าต้องทำให้ได้ ผ่านไปได้ก็รู้สึกพอได้เห็นภาพแล้วก็ภูมิใจค่ะ ก็สำหรับฉากงานเลี้ยงที่เอแบคนะคะ ก็เป็น เหมือนกับเป็นการเปิดตัวไข่มุก พอดีวันนั้นมีลูกแก้วลูกนึงแล้วก็จะมีทีมแดนเซอร์มาเต้นกันอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกแก้วนั้นจะเป็นลูกแก้วเปล่าๆพอดีพี่พจน์ก็ถามว่า กล้าเข้าไปในลูกแก้วไหมเพราะว่าในลูกแก้วนั้นมันจะอยู่ได้ไม่กี่นาที เต็มที่ก็5 ถึง 10 นาทีอะไรเงี้ย
ข้ามเถอะทำไมก่อน
เฮ้ยทำได้ไงวะ คนท้องอะ ทองที่ไหนล่ะ ดูในมือสิ อุ้ยเป็นโลเป็นโล
ส้มเช้งสามช่าค่ะ รับบทเรื่องนี้เป็นหน้าวัวค่ะ เป็นคนที่แบบ ห้าวๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เวลาโมโหก็จะมีพละกำลัง
เฮ้ย เจอกันอีกแล้วไอ้เตี้ย เซอร์ไพรส์อีตึก ตึกบ้านมึงน่ะสวยอย่างนี้
สามารถยกรถยกบ้านยกตึกได้ยกคนได้อะไรประมาณนั้น
ไม่บอก
แต่ถ้ามีแฝงตลกเฮฮาก็กับพี่ฝรั่งตัวดำ เป็นฉากต่อเนื่องกันที่ดำน้ำมาเลยแหละ แล้วพี่ก็จะโผล่มาในถ้ำไฉไล action ก็คือต้องดิ้นอยู่แล้ว แต่นี่พอเราดิ้นปุ๊บพี่นิโกเขาเสียท่าไง หัวเข่าก็เซลง ลงมาอย่างเงี้ยเฮ้ยพอผุดขึ้นมาจากน้ำอุ้ยบอกตัวเองว่ายังไม่ตาย ฮามากฮาด้วยเจ็บด้วย
Coffee? Coffee บอ ในหนังเรื่องไฉไลนะคะ คุณเองก็รับบทเป็นชบาค่ะ character ของชบานี่ก็ค่อนข้าง เป็นคนเก่ง แต่ว่าเก่งก็จอมเปิ่น คือทำอะไรก็แบบว่าค่อนข้างที่จะเปิ่นๆ ไม่ค่อยถูกอย่างเงี้ยค่ะ
ยิงมา รู้จักจะภาพสำคัญที่เราหรือเปล่าอ่ะไม่หรอกมายิงมันเลย
มีซีนหนึ่งที่ยากคือบทรัก <laughs> เป็นคนที่ ค่อนข้างที่แบบไม่เซ็กซี่ใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่แสดงบทรักนี่จะเป็นคนที่อายมาก
Action.
ก็เลยแบบว่าหน้าชนกัน ก็คือแบบ เหมือนจูบกันอะ <laughs> ก็นะคะ ก็แบบว่า ไม่ชินก่อนที่ไปเล่น พี่พศเขาให้ลองไปหอมแก้มกับพี่พศก่อนค่ะ ก็
ต้องอายมันเป็นดาว
ชื่อนาวลาเตชะรัตนประเสริฐในเรื่องรับบทเป็นมิกกี้ เป็นคนที่รู้ความลับของไข่มุกอนามัน
มึงบอกกูมาว่ามึงเก็บของไว้ที่ไหน ไม่อย่างนั้นน่ะลูกมึงตาย
ขึ้นสลิงก็คือพอบูเสร็จแล้วนิดนึงหน้าลิฟต์ก็วิ่งมาแล้วก็กระโดดเตะหลายๆคน
Action
หนู บอกเฮียมาสิ ว่าแบงค์เนี่ยมันสำคัญยังไง
บอกเขาเถอะลูก
character ในเรื่องนะคะก็จะเป็นตัวร้ายคนเดียวเลยนะคะในเรื่องที่แบบจะต้องเก่งที่สุดนะคะแล้วก็จะต้องต่อสู้กับพวกไฉไล
กำลังคิดถึงอยู่ใช่ไหม
คิดถึงมากไหม
ฉากขับรถนี่เรื่องราวก็คือหนีพวกไฉไลมาแล้วก็จะมาเจอตำรวจไล่ยิงกันบนลานจอดรถ
เฮ้ย เฮ้ย
ผมกฤษศรีภูมิเศรษฐ์นะครับ รับบทเป็นหมวดเฉินครับ
เฮ้ย มาเลยเว้ย
ห้าสาวไฉไลเนี่ยนะครับจะต้องรับภารกิจนะฮะซึ่งไปปฏิบัติภารกิจ บางครั้งที่จะพลาดพลั้งอะไรเงี้ยหมวดเฉินก็จะโผล่มา ช่วยเอาไว้ทัน
จับดีๆได้ล่ะ
จะบอกว่า ทุกคน ทุ่มเทมากๆ
เป็นหนังเรื่องแรกเลยที่เอาผู้หญิง 5 คนมาบู๊ด้วยบ้าเดือดขนาดนี้มีทั้งในบนฟ้ามีทั้งในน้ำยกเว้นดำดินแค่นั้นเองแหมขาดไปนิดนึง
ซูชิยังอายจางเซอีก็อาย <laughs> ไม่ต้องใช้ตัว stand-in ใดๆทั้งสิ้น
ใหญ่จริงมีแบบรถระเบิดขับรถถังยิงเครื่องบินโอ้สุดยอดสุดยอดมาก
มันยังไม่เคยมีหนังไทยแบบนี้ที่ทำขึ้นแต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบ แล้วก็พี่จินตลาต้องไปดูพี่จินตลา
พี่น้องแฟนๆไปดูกันนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยค่ะ
พอเข้ามาดูเนี่ยคือจะได้เห็นฝีมือของผู้กำกับด้วยว่า สามารถทำให้มันเป็นเรื่องราวและเล่าออกมาให้สนุกยังไงบ้าง
Action comedy แฟนตาซีบูติกถ้าอยากหัวเราะก็ลองมาดูกันหนังเรื่องนี้ครับผม